พบกับครูตั๋วอีกเช่นเคยครับคลิปนี้เราจะมาฝึกนะครับ ในการอ่าน Tap ในสายที่ห้าเนาะอ่ะมาดูง่ายๆนะครับการอ่าน Tap ครูตั๋วได้สอนไปสายหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วนะครับทีนี้สายห้าก็จะเป็นโน้ตตัว A เนาะ ใน Tap เบื้องต้นนะครับบน Tap นะครับเช่นเคยครับเขาจะเขียนเลขที่เป็นลักษณะบอกสายเนาะศูนย์ก็คือสายเปล่านั่นเองนะครับ นะครับสองก็คือช่องสองนะครับเรามาดูโน้ตในคอร์ดกีตาร์นะครับก็คือโน้ตตัวอะไรครับตัว B นั่นเองเนาะ ต่อไป ตรงนี้ช่องสามครับก็คือโน้ตตัว C นะครับต่อไปช่องห้าครับ โน้ตตัวอะไรครับโน้ตตัว D ช่องเจ็ดครับโน้ตตัว E ช่องแปดครับโน้ตตัว F นะครับตามทันหรือเปล่าช่องสิบครับ โน้ตตัว G ต่อไปช่องสิบสองครับโน้ตตัว A นั่นเองนะครับมีแค่นี้เอง นะครับศูนย์ นะครับเลขศูนย์คือสายเปล่าเนาะจำไว้ให้ดีนะครับส่วนเลขสองเลขสามเลขสี่ก็เป็นเลขชื่อช่องนะครับต่อไปเราพอเราอ่านนะครับ step นี้ได้แล้วนะครับ step หนึ่งก็คือโน้ตใน Tap นะครับ มาแปลเป็นโน้ตในบรรทัดหน้าเส้นนะครับสุดท้ายครับครูตั๋วอยากให้ฝึกอ่านเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้ทำความเข้าใจในรายละเอียดก็คือตรงนี้ครับ โน้ตในบรรทัดหน้าเส้นเช่น A เนาะ นะครับตรงนี้อยู่ใต้เส้นน้อยที่สองนะครับอ่าอยู่ระหว่างเส้นน้อยที่สองนะครับก็จะเป็นโน้ต A นั่นเองนะครับต่อไปอ่าโทษทีเนาะ A นะครับ อ่าศูนย์อ่าตรงนี้เขียนถูกตัวละครับสายเปล่าเนาะศูนย์นะครับ ก็จะเป็นโน้ต A ตัว A นะครับต่อไปตัว B ครับตัวนี้ ใต้เส้นน้อยที่หนึ่งนะครับตัว C ครับอ่าอยู่ระหว่างเส้นน้อยที่หนึ่งนะครับตัว D ครับอยู่ใต้บรรทัดหน้าเส้นที่หนึ่งนะครับตัว E ครับอยู่บนบรรทัดอ่าบนบรรทัดที่หนึ่งครับตัว F ครับ อยู่บนบรรทัดที่หนึ่งกับสองนะครับตัว G ครับอยู่บนไหนครับ อยู่บนบรรทัดที่สองนะครับแล้วก็ตัว A ครับ octave ตรงนี้นะครับก็คืออยู่ระหว่างเส้นที่สองกับสามนั่นเองนะครับพอเราแปลได้สองอย่างอย่างนี้แล้วนะครับเออสามอย่างนี้แล้วเราลองเอามาเล่นดูนะครับคีย์นี้จะเป็นคีย์ A minor เนาะ อ่าคุณตัวก็จะอัดเป็นรูปแบบคอร์ด A minor นะครับป้าย อ่า นะครับอ่าลองไล่ไปในสายเปล่า A B ครับ ช่องสามครับ C อ่าช่องห้า D ครับ ช่องหก E ครับ ต่อไป F ช่องแปดครับ E ช่องสิบ แล้วก็ ไล่กลับครับ A R อืม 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 แล้วก็สายเปล่าครับ ต่อไปแล้วไล่ ตัวดำนะครับ อ่า พอได้ step นี้แล้วนะครับ เราทำความเข้าใจแล้วนะครับ ทั้งโน้ตใน tab นะครับโน้ตในบรรทัดเส้นแล้วก็โน้ตในคอกีตาร์แล้วนะครับสามอย่างนี้เราก็สามารถเอาไปเรียนรู้ในการฝึกอ่านนะครับ ในเพลงต่างๆได้นะครับ หรือว่าไปฝึกเรียนเพิ่มเติมได้นะครับ ในการอ่านโน้ต อีกสักนิดหน่อยแล้วก็จะสามารถอ่านโน้ตในคอกีตาร์แล้วก็อ่านโน้ตใน tab แล้วก็อ่านโน้ตในบรรทัดเส้นอย่างใดอย่างหนึ่งได้แล้วนะครับ อันนี้จะละเอียดนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการอ่านโน้ตในคอ คอกีตาร์แล้วก็ tab แล้วก็มันในบรรทัดเส้นนะครับผู้ตัวได้รวมนะครับหลักการมาเป็นม้วนเดียวจบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า อี พี หน้ากับการอ่าน tab แบบนี้เช่นเคยครับ สวัสดีครับ